เผยราคา Xiaomi สิบห้า Series อาจเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีข้อมูลว่า Xiaomi สิบห้า Series ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ ที่มีลุ้นเปิดตัวในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ ล่าสุดก็ได้มีราคาฝั่งจีนเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะแพงขึ้นจากเดิมเล็กน้อยครับ โดยสื่ออย่าง ซี เอ็น เอ็ม โอ ได้เผยราคาของ Xiaomi สิบห้า ว่าจะเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วน Xiaomi สิบห้า Pro จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งสูงกว่า Xiaomi สิบสี่ Series ที่เริ่มต้น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ อันที่ราคาสูงขึ้นคาดว่าจะเป็นเพราะเรื่องชิปเซ็ตความจุที่มีราคาผลิตที่สูงขึ้นมาก ทางนี้ผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทอย่างริจุนก็เคยบอกไว้ในงานเปิดตัว Xiaomi สิบสี่ Series ที่ยืนยันอีกครั้งว่า Xiaomi สิบห้า Series ก้าวมาจากยุคที่มีราคาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนแล้วครับ สำหรับราคาและชิปเซ็ตที่แพงขึ้น คาดว่าจะเป็นเพราะการผลิตที่ยากขึ้นกว่าเดิม โดย Snapdragon แปด Gen สี่ ใช้กระบวนการผลิตแบบ เอ็น ที อี รุ่นล่าสุดจาก ที เอส เอ็ม ซี ทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งสูงขึ้นจากเดิมเมื่อเทียบกับ Snapdragon แปด Gen สาม ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ หรือคิดเป็นระหว่าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อย ดอลลาร์เลยครับ